ความลับของ Miss Esme Bangboo เซเลอร์มูนสวัสดีผม Kaelala แนะนำตัวแค่นี้พอเข้าเรื่อง เรื่องมันมีอยู่ว่าผมบังเอิญกดน้อง Bangboo ตัวนี้แล้วได้มา 2 ตัวในการกดทีละ 10 หมุน ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ด้วยความที่ว่าผมชอบอ่าน skill พิเศษเล่นๆ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ตัว Bangboo เนี่ยในสนามมันช่วยอะไรบ้างนะ ผมจะอธิบายสั้นๆก็แล้วกันสำหรับ Bangboo ตัวนี้คือมันจะสุ่มเรียกฟองเวทออกมาต่อเนื่อง 3 อัน 2 แบบ ถ้าออกมาเป็น Spectral Bubble หรือฟองน้ำเราวิ่งไปเก็บก็จะฟื้น HP เล็กน้อย แต่ถ้าออกมาเป็น Twinkling Star ก็จะฟื้นฟูพลังงานนิดหน่อย cooldown 30 วินานชิบหาย แต่ชุดเดียวก็พอทำให้ตอนสู้บางสถานการณ์มันก็พอช่วยได้อยู่นะ มันก็เหมือน Bangboo ประจำฝ่ายตัวอื่นๆ ใส่ฝ่ายตัวเอง 2 ตัวก็จะมี skill เสริมให้เล็กน้อยใช่ไหมยกเว้นโรบินนะ บังเอิญตัวนี้เนี่ยถ้าปลด 3 ดาวได้เงื่อนไขที่ว่าจะถูกเอาออกไปเลยนะ แล้วใส่ตัวละครฝ่ายสปุกแช็กตัวเดียวก็ทำงานได้แล้ว หมายความว่าถ้าจะเอายูซึฮะไปคนเดียวประกอบทีม Anomaly ทีมอื่น buff เสริมของน้อง Bangboo ตัวเนี้ยก็จะทำงานช่วยในการฟื้นฟูพลังงานระดับหนึ่งเลยนะ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ ถ้าผมไปเจออะไรมา เดี๋ยวจะมาแบ่งปันข้อมูลกันเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ก็กำลังทำคลิปยาวอยู่งานเยอะด้วย อาจจะลงคลิปช้าหน่อยหรือวันหนึ่งก็ไม่ได้ลงเลยทำคลิปไม่ทัน แต่ก็ขอฝากกดไลค์กดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ไปละบาย